สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ โอเค วันนี้นะคะมาแบ่งปันนะคะ การดูแลผิวรอบดวงตานั่นเองนะคะ ก็ในแบรนด์ของเราก็จะมีเป็นตัว Advance Hyaluron นะคะ Eye Cream อืม ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นสูตรใหม่ของ Eye Cream นะคะ ของแบรนด์เราเลยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าดีขึ้นเข้มข้นขึ้นและที่สำคัญปริมาณเยอะขึ้นด้วยนะคะ หนึ่งหลอดเนี่ยสามสิบกรัมเลยนะคะ ตัว Advance Hyaluron Eye Cream ของเรานะคะ ต้องบอกก่อนเลยเหมาะกับคนที่มีปัญหาผิวรอบดวงตาไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยนะคะ ตาหมองคล้ำ แล้วก็ผิวรอบดวงตาขาดความชุ่มชื้นค่ะ ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติมากๆนะคะ บำรุงผิวรอบดวงตาได้เป็นอย่างดีนะคะ นวัตกรรมต่างๆเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าจะให้ริ้วรอยแล้วก็รอบดวงตาเนี่ยแลดูลดเลือนลงนะคะ อย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาดียังไงนะคะ รู้ไหมเนี่ยมีสารสกัดจากธรรมชาติหลายชนิดมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาเขียวนะคะ สารสกัดจากโสมนะคะ รวมไปถึงใบแปะก๊วยด้วย ต้องบอกก่อนว่าสารสกัดธรรมชาติเหล่านี้นะ จะช่วยบำรุงนะคะ ผิวรอบตาของเราเนี่ยให้ชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ ผิวบริเวณรอบดวงตาค่อนข้างกระชับขึ้นนะคะ อย่างมากนะคะ ที่สำคัญเนี่ย จะเพิ่มความสว่างกระจ่างใสด้วย ใครที่มีปัญหารอบดวงตาเป็นหมีแพนด้า ตาค้ำจากการนอนดึกพักผ่อนน้อยนะคะ ลองเอาไปใช้ดูได้นะคะ ตัวนี้จะเพิ่มความสว่างนะคะ กระจ่างใสนะคะ ได้อย่างปลอดภัยด้วย ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การหาบำรุงรอบดวงตาดีๆสักตัวนะคะ ในประมาณขนาดปริมาณเนี่ยสามสิบกรัมนะคะ ราคาหลักร้อย แล้วก็คุณภาพครบเต็มหลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอย ขาดความยืดหยุ่น ขาดการกระชับนะคะ หรือว่าตาค้ำตาหมอง แล้วก็เกิดในเรื่องของความแห้งกร้านบริเวณผิวรอบดวงตานะคะ ลองใช้เป็นตัวไฮยาลูรอนนะคะ eye cream นะคะ ของ Aqua Plus Brand ดูค่ะ ตัวนี้ต้องเด่นมากเลยนะคะ ครบในหลอดเดียวเลยนะคะ ชุ่มชื้นกระชับตากระจ่างใส แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยไปในตัวนะคะ ด้วยเทคโนโลยีที่มีความเข้มข้นขนาดนี้นะคะ สารสกัดธรรมชาติเต็มหลอดขนาดนี้นะคะ และที่สำคัญอ่อนโยนแล้วก็ปลอดภัยมากๆนะคะ สำหรับคนที่ผิวบริเวณรอบดวงตาค่อนข้างบอบบาง แล้วก็แพ้ง่ายนะคะ วันนี้มาแบ่งปันเลยนะคะ ในราคาเพียงหลักร้อยนะคะ จำหน่ายเหมือนเดิมค่ะ ในวสันต์ทั่วเมืองไทยนะคะ หรือว่าจะสั่งผ่านออนไลน์ก็ได้ เรามีบริการจัดส่งในราคาสมาชิกนะคะฟรีเลยนะคะ และวิธีการใช้นะคะ ก็คือหลอดจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็เปิดจุกนะคะ หมุนหมุนหมุนเลยค่ะ แล้วก็บีบเนื้อครีมออกมานะคะ แต้มบริเวณผิวรอบดวงตานะคะ แล้วก็ค่อยๆ นวดวนเบาๆนะคะ บริเวณหางตาเข้ามาหัวตานะคะ แล้วก็วนแบบนี้ค่ะ เนาะค่อยๆทานะคะ ซ้ายขวาแล้วก็ใช้ได้ทั้งกลางวันและก็กลางคืนด้วยนะคะ ปลอดภัยแล้วก็ประหยัดด้วยหลอดหนึ่งเนี่ยใช้ได้นานนะคะ เลือก eye cream นะคะที่คุณภาพดีนะคะ แล้วก็อ่อนโยนนะคะ ซึมง่ายนะคะทำให้ผิวรอบดวงตาเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นนะคะ แนะนำเลยค่ะตัว Advance Hyaluron นะคะ Eye Cream ของ Aqua Plus ค่ะ